เรื่องนี้พระอาจารย์บุญโฮมนั้นท่านก็ได้เล่าให้ผมฟังนานมากแล้ว เป็นเรื่องในสมัยที่ท่านนั้นไปธุดงค์จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานใต้ ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของมนต์ดำทำของใส่คนมานาน ท่านย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ท่านไปธุดงค์กับพระอีกรูปหนึ่ง อายุท่านกับพรรษาที่บวชนั้นก็ใกล้เคียงกัน ในวันหนึ่งมีชาวบ้านมาพบกลดพระธุดงค์ซึ่งก็คือท่านและก็พระเพื่อน วันต่อมาก็พากันเอาอาหารมาใส่บาตร ขึ้นชื่อว่าบ้านป่าอาหารก็ตามมีตามเกิด มีผักน้ำพริกปลาย่างข้าวเหนียวเท่านั้นเอง แต่คนสุดท้ายคือชายชราอายุราวหกสิบกว่าปี ผมนั้นก็เป็นสีขาวมีรอยหยักบนใบหน้า แกเดินถือกล้วยสุกมาหวีหนึ่ง นั่งลงแล้วก็ถวายให้กับท่าน พระอาจารย์เห็นดังนั้นก็ยิ้มแล้วก็กล่าวให้พร ชายชรานั้นบอกว่าท่านอยู่ที่นี่นานๆหน่อยนะขอรับ พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีอภิญญา นานๆถึงจะมาที่นี่สักครั้งหนึ่ง พระอาจารย์ก็บอกว่าอาตมาเป็นแค่พระสงฆ์ธุดงค์ธรรมดาแค่สองรูปตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัย ไม่ได้มีฤทธิ์มากมายอะไรขนาดนั้นหรอกโยม ตาท่านนั้นก็ได้ยิ้มก่อนที่จะลุกขึ้นแล้วก็เดินกลับตามหลังชาวบ้านไป คืนนั้นเอง ท้องฟ้าเดือนหายแสงพระจันทร์สว่าง พระทั้งสองรูปเดินจงกรมภาวนาได้พอสมควรก็พากันเดินกลับมาจะเข้ากลดเพื่อที่จะพักผ่อน พลันท่านก็ได้ยินเสียงว่ามีบางอย่างนั้นวิ่งเข้ามา จึงได้พากันมองดู มันคือหนูป่าที่ตัวใหญ่มาก สองตัวพอกับกระต่ายตัวหนึ่งเลยทีเดียว ดวงตาของมันนั้นก็จะเป็นสีแดงขนขึ้นตั้ง พอมาถึงก็สะบัดขนใส่ท่าน พระอาจารย์ท่านเห็นดังนั้นก็ภาวนาคาถาสะกดกลับห้าคำ ขนหนูที่พุ่งมาหลบตัวท่านทั้งสองพุ่งไปปักที่ต้นไม้ดังปักปักปัก ท่านก็ได้หันไปมองหนูป่าสองตัว ปรากฏว่ามันวิ่งหายไปในความมืดแล้ว พระอาจารย์ท่านก็เดินไปดูขนที่ปักกับลำต้นไม้ใหญ่ มันกลับกลายมาเป็นตะปูที่ขึ้นสนิมเขลอะขละทั้งหมด พลางก็คิดในใจใครเป็นคนส่งของคุณไสยอาคมแบบนี้มา หากเป็นพระที่ไม่หนักแน่นในการปฏิบัติก็คงจะต้องตายคาผ้าเหลืองเป็นแน่แท้ เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านก็พากันมาใส่บาตรท่านเหมือนเดิม พอชาวบ้านกลับกันหมดชายชราคนเดิมก็มา เมื่อแกเห็นว่าทั้งสองท่านนั้นปลอดภัยก็ยิ้มแล้วก็ก้มกราบแทบเท้าเอ่ยปากถามว่าท่านมีอภิญญาหรือมีของดีอย่างที่ผมนั้นคิดไว้จริงๆพระอาจารย์จึงได้รู้ว่าคนที่ส่งหนูอาคมมาเมื่อคืนนี้ก็คือแกนั่นเอง ท่านบอกว่าทำไมโยมทำเช่นนี้ล่ะต้องการสิ่งใดกัน ตาแก่ก็ไหว้แล้วก็ขออภัยท่าน บอกเพียงแค่ว่าท่านมีฤทธิ์ชาวบ้านที่นี่คงจะได้บุญกุศลจากการใส่บาตรทำบุญกับท่านมาก พระอาจารย์เดินกลับไปที่กลดถือของสิ่งหนึ่งออกมาเป็นผ้าสังฆติ และก็เอาบางอย่างออกมา ในถุงพลาสติกนั้นก็มีผ้าเก่าๆอยู่ ผ้าสิ้นของโยมแม่อาตมาเองไหว้ทุกคืนก่อนนอนพักผ่อน ชายชรานั้นนั่งลงกับพื้นแล้วก็บอกว่าสิ่งนี้อีกแล้วหรือ ข้าเคยยอมแพ้มาครั้งหนึ่งจนต้องเลิกทำ ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือว่าผู้ที่มีอภิญญา คุณไสยของข้านั้นก็ทำอะไรไม่ได้เลย และนี่คือสิ่งที่ตานั้นเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนที่หมู่บ้านแห่งนี้ แกนั้นก็อายุสามสิบกว่าปี มีอาชีพเป็นหมอผีอาศัยบ้านไม้อยู่ท้ายหมู่บ้าน มักจะมีคนนั้นมาจ้างวานให้ทำคุณไสยอยู่เสมอ ส่วนมากที่ทำก็จะเป็นเสน่ห์เมตตา สาลิกานางเหนียวมากกว่าแต่หากใครอยากจะทำใส่ใครให้ถึงแก่ชีวิตต้องจ่ายมากขึ้นเป็นเท่าตัว ผลงานของแกนั้นประสบความสำเร็จทุกครั้ง นับเกือบร้อยรายที่ได้ทำไปจนมาถึงคนสุดท้ายที่ทำแล้วไม่สำเร็จและเป็นสาเหตุที่ให้แกนั้นเลิกทำคุณไสยในเวลาต่อมา มีหญิงสาววัยเบญจเพสหน้าตานั้นสะสวยมากมาจ้างวานให้ทำของใส่ผู้หญิงอีกคน คนนั้นคือเพื่อนสนิทที่ผู้ชายที่เธอชอบเธอไปรักเขาเอง จึงอยากให้เพื่อนของตัวเองนั้นตายจะทำยังไงก็ได้ ถึงแกจะรับทำคุณไสยทำของใส่คนแต่ก็คิดว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ใจร้ายมาก ขนาดเป็นเพื่อนกันแท้ๆ แต่ในเมื่อได้ค่าจ้างมาแล้วก็ต้องทำ แกจัดการคืนวันเพ็ญส่งผีตายโหงผู้หญิงไป หวังจะใช้แฝงเข้าตัวแล้วค่อยๆกัดกินภายในทีละเล็กทีละน้อยจนตาย หลังจากบริกรรมคาถาแล้วก็ส่งไป ทีนี้ก็รอดูผลงาน ผ่านไปหลายวัน ผู้หญิงคนที่จ้างก็มาหาด้วยท่าทีที่โมโห โวยวายว่าทำไมทำของแล้วเพื่อนไม่เห็นเป็นอะไรเลยมีหนำซ้ำผู้ชายยังไปดีกับเขากว่าเก่าเสียอีก แกก็สงสัยทำไมเป็นอย่างนั้น ถามว่านางเพื่อนเองนั้นมันใส่พระดีอะไรหรือเปล่า เธอบอกว่าไม่ได้ใส่อะไรไม่เคยสวดมนต์ไหว้พระ หมอผีก็เลยบอกว่างั้นข้าจะทำใหม่ให้เติมแรงผีพรายกับดินเจ็ดป่าช้าส่งไป อีกสามวันข้าจะเอาบาตรแตกไปฝังบริเวณบ้านของมันด้วย เมื่อเห็นว่าแกรับปากอย่างดีเธอจึงกลับไป คืนนั้นแกก็ได้ส่งผีพรายตายโหงไป พร้อมกับดินเจ็ดป่าช้า และในคืนวันที่สามแกก็จะเอาบาตรแตกนั้นไปฝังไว้ที่บ้าน คืนวันที่สามมาถึงแกก็ย่องไปที่บ้านหลังของผู้หญิงคนนั้นที่ได้ทำคุณไสยใส่ไป หวังว่าจะได้ยินเสียงร้องอย่างเวทนาของพ่อแม่เหยื่อเพราะนั่นหมายความว่างานของแกสำเร็จผลแล้วแต่ทว่ากลับไม่ได้ยินเสียงใดๆทั้งสิ้น แกกำลังจะเอาบาตรแตกขุดฝังหลุมพลันก็ได้ยินเสียงคนคุยกันในบ้าน เลยเอาตาแนบช่องไม้แอบดู แกก็ได้เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นนั่งคุกเข่าลงกับพื้นมีคุณลุงคุณป้านั่งอยู่บนโต๊ะซึ่งก็เข้าใจว่าเป็นพ่อแม่ของเธอ เธอก้มลงกราบเท้าท่านทั้งสองคน แล้วท่านก็เอามือนั้นมาลูบหัวเธออย่างเอ็นดู หนูกราบเท้าพ่อกับแม่ทุกคืนเลยนะลูกบางวันหนูเหนื่อยมากก็ไม่ต้องทำก็ได้นะจ๊ะ พ่อขาแม่ขาหนูมีเพียงพ่อแม่ที่เป็นเหมือนกับมงคลสูงสุดที่คุ้มครองตัวหนูไม่ว่าหนูมีภัยใดหนูมั่นใจว่าพระคุณพ่อพระคุณแม่นั้นจะทำให้หนูปลอดภัยหนูเต็มใจจะทำจริงๆลูกสาวก็ได้โผล่เข้าไปกอดแม่เธอ ขอให้ความกตัญญูนี้ให้หนูเจริญทุกอย่างในชีวิตนะลูก หมอผีหนุ่มได้เห็นแล้วก็ได้ฟังดังนั้น จึงเก็บเศษบาตรที่แตกใส่กระเป๋าเสื้อ ด้วยเหตุนี้เองผีพรายตายโหงที่ส่งมาถึงแฝงเข้าร่างเธอไม่ได้ อิทธิฤทธิ์ถึงมากมายเพียงใดก็ต้องย่อมแพ้พ่ายแก่บุญญาฤทธิ์ ซึ่งก็คือความกตัญญูต่อผู้ที่มีพระคุณอยู่ดี ไม่ต้องมีอภิญญาใดของวิเศษใด ย่อมแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่เสมอ ตั้งแต่วันนั้นมาแกก็เลยเลิกรับจ้างทำคุณไสยใส่คนอีก อาจจะมีไปดูคนที่เจ็บป่วยโดยไร้สาเหตุเป่าคาถาให้ต้มยาสมุนไพร เข้าใจโดยง่ายคือเปลี่ยนมาเป็นหมอธรรมนั่นเอง หลังจากฟังเรื่องราวของโยมตาแล้วพระอาจารย์บอกว่าความกตัญญูคือพื้นฐานของคนดี สัตว์เดรัจฉานบางชนิดยังมีสิ่งนี้เลย หากมนุษย์ท่านใดทำไม่ได้ ก็คงจะอายพวกมันเหมือนกันจริงไหม